ทุกคนวันนี้เราจะมาทำกาแฟ mix กับผลไม้กัน เราจะมาใช้เครื่องชงกาแฟตัวนี้เลย alectric รุ่น 4C เขาสามารถชงกาแฟได้ถึง 4 แก้วเลยนะ แล้วเขาก็ยังมีระบบอุ่นกาแฟให้พร้อมดื่มตลอดเวลาอีกด้วย ด้านในนะคะกรวยเขาก็จะสามารถล้างทำความสะอาดได้ แล้วช่องเติมน้ำก็มีขีดบอกระดับน้ำทั้งตัวเครื่องและโถกาแฟเลย วิธีใช้งานของเขาก็คือง่ายมากๆ ง่ายที่สุดแล้ว แค่เราเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟลงไป แล้วก็กดปุ่มรอแป๊บเดียว ก็จะได้กาแฟพร้อมดื่มแล้วค่ะ มาทุกคนเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มด้วยกาแฟส้ม เราก็ใส่กาแฟที่เราเตรียมไว้นะคะ เทใส่แก้วเลย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำส้ม เมนูที่ 2 ก็จะเป็นเมนูกาแฟเสาวรสใส่น้ำผึ้งแล้วก็เสาวรส เมนูที่ 3 กาแฟมะพร้าว แค่เราเทน้ำมะพร้าวผสมลงไปเท่านั้นเองนะคะ และมาเมนูสุดท้ายของเรา กาแฟน้ำผึ้งมะนาว นี่เลยจ้า ใช้น้ำผึ้งที่ผสมมะนาวแล้ว ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ 4 เมนูของเราบอกเลยว่าน่าทานสุดๆกลิ่นหอมมากๆ ใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ตรงแคปชั่นได้เลย